สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ วันนี้เราจะมาทำต้มส้มปลาทูกันนะคะ ในกระทะของเราก็จะเป็นน้ำนะคะ น้ำค่ะ เราก็จะมาปรุงน้ำก่อนนะคะ ปรุงน้ำกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นเครื่องต้มส้มของเรานะคะ ประกอบด้วย พริกไทย นะคะ แล้วก็รากผักชี หัวหอม3ต้น แล้วก็กะปิ1ช้อนค่ะ เอาลงไปตำค่ะ นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ล้างหน่อยค่ะ อร่อยตรงนี้แหละค่ะ <laughs> เอาละค่ะ ปรุงน้ำนะคะ เอาน้ำลงไปแล้วนะคะ จากนั้น พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดสักนิดนะคะ รอให้เดือดสักนิดนึง ปรุงน้ำไว้ก่อนนะคะ น้ำมะขามค่ะ น้ำตาลค่ะ2ช้อนโต๊ะนะคะ พอน้ำใกล้เดือดแล้วนะคะ ปุดๆอย่างเงี้ยนะคะ หอมไหมคะ <laughs> เราก็จะใส่ปลาทูนะคะ วันนี้ปลาทู2ตัวนะคะ ปลาทูสดใหม่จากสมุทรสาครนะคะ2ตัวค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เอาละค่ะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ ต้มส้มให้อร่อยนะคะ1วัสดุจะต้องทำไมคะ วัสดุจะต้องสดใหม่ นะ แล้วก็ เครื่องที่มาใส่นี้ก็จะต้องใหม่ หอมนะ อร่อยค่ะ อัตราส่วนเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ น้ำส้มมะขามนะคะ ให้มันมีรสเปรี้ยวต้มส้มที่ดีจะต้องเขาเรียกว่าต้มส้มที่ดีเนี่ยจะต้องไอ้นี่ค่ะ จะต้องกิน3รสนะคะ เปรี้ยว หวานและก็เค็มนะคะ วันนี้ก็น้ำปลาแค่น้ำปลา1ช้อนนะคะ แล้วก็ ดอกเกลือสัก1ช้อนชานะคะ กินเกลือนะคะ ดอกเกลือมันจะหวานค่ะ เราจะลองชิมนะคะ รสนี้ก็ชิมได้ตามใจปรารถนา ถ้าท่านชอบหวานนำก็ชิมหวานนำเปรี้ยวก็เปรี้ยวนำค่ะนะคะ ไม่ยากค่ะ ตามใจปรารถนาค่ะ ชิมด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็จะโรยหน้าด้วย ผักชี นะคะ1ต้น ผักชี1ต้นนะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ ต้นหอมก็1ต้นนะคะโรยไปค่ะ รอให้เดือดพุ่งหนึ่ง ปลาตัวแข็งก็ใช้ได้ค่ะ ก็กินได้แล้วค่ะ ปิดฝาช่วยสักนิดนะคะ จะได้เดือดเร็วๆกำลังอร่อยเลยค่ะ อัตราส่วนทั้งหมดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ วันนี้เราจะเสิร์ฟทั้งกระทะนะคะ เดี๋ยวให้เดือดพุ่งหนึ่งก็ใช้ได้แล้วค่ะ สิ่งที่เราไม่เอาคือฟองนะคะ เราก็ช้อนทิ้งค่ะ ช้อนออกค่ะ กะปิของเราหอมนะคะ วันนี้ กะปิหอมมากเลยค่ะ เพราะว่ากะปิจากคลองโคนค่ะ วันนี้ มาหลายที่นะคะ คลองโคน สมุทรสาคร หลายที่นะคะ ดับไฟค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วพบกันนะคะ โอ้ เดี๋ยวโชว์สักนิดนะคะ โชว์อะไรนะคะ โชว์ปลาค่ะ ว่าปลาของเราเป็นยังไงบ้าง ดูค่ะ ปลาทูสดใหม่นะคะ โชว์สักนิดหนึ่งให้เห็น นี่ค่ะ <laughs> อร่อยนะคะ ไปกินด้วยกันค่ะ โชว์ไว้ก่อนค่ะ เอามือขวาดีกว่า นี่ค่ะ ปลาทูค่ะ สวยงามค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ